ติด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญอ้วนไรเดอร์นะครับวันนี้วันหยุดของพวกเราแล้วนะครับ ชวนใครก็ไม่มานะครับตอนนี้มาแค่3คนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป พาพี่ตู่ครับไปขี่รถเล่นนะไปชมวิวของ
ไปเชือดอะดิ
เมืองเก่าของอุดรนะครับฝั่งนี้ เมืองหลวงเก่าอุดรนะ นี่ครับ3คันครับ3แบรนด์นะครับยามาฮ่าฮอนด้าแล้วก็ไทเกอร์รถไทยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้วก็เดินทางกันไปเลยนะฮะ เราก็จะเข้าเส้นนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเขาลูกข้างบนเลยนะครับ โอ้โหมีบุญมะเนี่ย ฝุ่นสุดยอดครับ เดี๋ยว
ให้เขาไปก่อน เอ้าพี่ตู่ไม่ใส่หมวกเหรอ
เริ่มเกิดขึ้นแล้ว เอาใครนำ พี่อยู่กลาง โอ้ มาแล้วครับ เริ่มเข้า สู่บรรยากาศ แล้วนะฮะ โอ้ เดี๋ยว อยากแย่เข้าตา โอเค โอ้ย อันนี้เบาๆนะครับเบาๆ ระวังท่อนะครับ โอ้ แล้วเริ่มสนุกแล้ว โอ้ แอง โอ้ โคตรสูง โอ้ มาแล้วครับ Ct125
ลื่นเว้ย โอ้มติดหินเว้ย
อย่าไปกลัวมันเจ็บ อย่าบิดออดแอดแอด
มันติดหินว่ะ
ก้อนหินนะ เกียร์หนึ่งหรือเปล่าน่ะ
นี่เจ็บข้อมือเลยเนี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ใส่พักก่อนพี่
พักก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่ง พักก่อน
แค่จุดแรกแม่งก็เอาเรื่องแล้
เนินรับแขก
ว
เนินรับแขก น้ำก่อนกินน้ำก่อน
ดูข้างหน้าก่อนนะดูข้างหน้าก่อนนะก้อนหินนะ
ต้องเดินจูงอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยชวนเข้ามาไงเข้ามากันขี่ขึ้นอยู่เนี่ย
โอ้
คนชวนยังได้ลงจูงแล้วเนินแรก
รถผมมีแรงแล้ว คือฉิวว่ารถผมอ่ะ
ก็จะถอย
โอ้ยังเนินแรกยังไม่ถึง10 นาทีเลยขี่มาเมื่อกี้นี้
เอาแล้วมัน หายใจไม่ทันแล้วครับ
ชันอยู่ด้วยนะ
ลองดูแหละพี่
เห็นอย่างนี้นี่ชันนั่นน่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละพา ADV มา
แต่เคยขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ADV เฟรมแตกมาแล้ว
มาทุกคนแล้วเหลือแต่พี่ตู่แล้วไม่มา
คือพวกผมอ่ะไม่เคยขี่ขึ้น
เอาเหรอ
นี่แหละขี่ขึ้นครั้งแรกนี่แหละ
โอ้ มันจะขึ้นได้หมดอ่ะมันชันนั่นน่ะ แล้วพอขึ้นไปมันจะหมดแรงรถน่ะ
มันต้องไต่พี่มันต้องไต่
สามคนก็ยังมันจะดันขึ้นมาได้หรือไม่ล่ะ
ได้ทีละคันขึ้นทีละคัน
ชิวๆ เชื่ออีกแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันชันนั่นน่ะไม่ธรรมดา
อยากให้มาสัก5-6 คนจริงๆมาช่วยกัน
มาช่วยกัน
ใครจะไปก่อนกูถาม
เดี๋ยวตอนนี้เราก็พักสักครู่นะครับ
กูกลัวจะได้หาที่กลับรถ
เดี๋ยวเราจะขึ้น <laughs> แบบ แม่งขึ้นยังไงวะ แล้วกูจะสตาร์ทยังไงเนี่ย
เอนดูโร
ดันมือดันมือ
แบตไปแล้ว
ลองดู
เอนดูโร โอ้ยเงิน
โอ้ ตานมือใช้ได้เสยครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันเจอเถาวัลย์ เออ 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 เดี๋ยว
ว่ามันเป็นจะขึ้นอยู่บ่
ค่อยๆค่อยๆขึ้นพี่
พัดมันจะไหม้นะ
นั่นแหละ
เออนั่น
ขึ้นแล้วก็พักก่อน
กูอยากให้รถกูพังอะดิ
ขึ้นมาตรงนี้
รอกูไป
เปิดเลยอย่าไปกลัวรถมันเจ็บ พี่ต้องนั่งลง
หายมันเบาพี่
ค่อยๆไต่มา โอ้ยง่ายเกินเอาขึ้นหน้าเหลืองนะวันนี้ <laughs> ดูไทเกอร์นะครับ โอ้แรงกว่าเพื่อนครับ
โอ้
ลูก54เนาะ
จุดห้าเลย
ฮะ
54.5
โอ้โหเว้ย
ไม่นี้แม่งเล่น
แล้วดูรถผมครับ แม่งจะไปไงเนี่ยติดเถาวัลย์มั้ง ของเขาล้อ17หมดนะครับอันนี้ล้อ14อยู่คันเดียวนะฮะ โอ้ เบิดมือเลยเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้
พี่ตู่ถามว่า2 ชั่วโมงพอไหม
2 ชั่วโมงไม่พอหรอกพี่แค่ขึ้นมาก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่
ขับไปคุยไป
ไปเรื่อยๆโอเคครับเดี๋ยวหาวิธีเอารถ ออกจากเถาวัลย์ก่อนนะ เนี่ยครับ มันติด
เอาไปเชื่อ
แล้วก็ หินก้อนนี้อีกนะครับ โอ้ยจอดได้เลย ไม่รู้ในกล้องเห็นความชันหรือเปล่านะครับ มะมนอย่างนี้
มากันมายัง
เดี๋ยว เราก็จะขยับกล้องตัวนั้นขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวจะเอาช็อตนี้ก่อน
อู้ช็อตนี้สวยเลยตั้งไว้นี่แล้ว หันกลับไป
โอ้โห มันยังไงก็ต้องยกอ่ะ ต้องช่วยกันทีละคันน่ะ บางงั้นท้องแตกแน่เลย
โอ้คอนเทนต์เกิน โอ้จ่ายเงินให้เราได้เลย
<laughs>
ขับเฮาต้องเข้าแล้วนี่
ว่าอยู่บอกให้เราเอาหลีดมา
ตอนนี้ข้างหน้าลำบากสุดแล้วครับ ลงว่าแม่งลำบากแล้วนะครับ ขึ้นลำบากกว่านะครับ ดูสิ
ถ่ายขึ้นทำไมดูไม่ชันวะ
ต้องเคลียร์ก่อนนะครับ มันต้องเอาก้อนหิน ขึ้นไปตรงโน้นน่ะ โอ้
โอ้มันได้ยกเลย ความห่างประมาณนี้แหละ ไม่ใช่
เฮ้อ
เฮ้ยใครจะขึ้นบนเนี่ย
เศร้าไหมก่อน โอ้แค่ยกหินก็เกือบตายแล้วนะครับ
ถ่ายยังไงให้รู้ว่าฉันเนาะ
เฮ้ยอันนี้หลุด
ฮะ
อะไรหลุด
ไอตัวหางปลา
เอา
มันยังอยู่ไหมล่ะ แค่เนินรับแขกนะครับ
อะไรหลุดละ
โอ้ย ดูครับหางปลาหลุดครับ
ฮอนด้าแท้
ถ่ายด้านหลังถ่ายด้านหลัง
ฮอนด้าแท้ครับนี่ คุณได้รับสิ่งสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
บูลลี่อีกแล้ว
เนี่ยครับ
โอ
ฮอนด้าแท้
้ ซูมเลยซูมเลยซื้อใหม่ครับ
โอ้ ซื้อไหม
แฟนฮอนด้าอย่าไปกลัว
เน้นอะไรครับเน้นอะไร
ไม่ต้องเดินหาเสียเวลา
หนึ่งสอง
เอาติดล้อหน้าเหรอ
ฮะ มันติดเถาวัลย์ เดี๋ยวยกทีละคันเนาะ
เออมันต้องช่วยกันอยู่แล้วล่ะ นี่ไม่ได้ยกดันอยู่ เอาลูกนอก
โอ้ ต้องเอาหินออก พี่ตู่ เขี่ยหินออกเนี่ย โอ้
ก้อนใหญ่น่ะ
ใช่ใช่เขี่ยลงล่างเลยก็ได้
เอาออกข้างเลย
เห็นตามหลังหินก็ดีดใส่ได้
ว้า
ธรรมดาได้บอ มันอาจจะดีดใส่
มันไม่ได้พี่ตู่เอาออกข้างก่อน
โอ้เอามาใส่รถตัวเอง
วางข้างรถเดี๋ยวฟัง
โอ้ สปอนเซอร์มีเงินซื้อวิบากให้ป่ะนี่
อย่ามาห้าอยากให้เทสรถเนี่ยมาเลยใช่ไหม ห้างแค่นี้
เดี๋ยวนะ
มันเหนื่อยพอดม น้ำมัน กูขี่ตามโอ้
เมา
ดันไปอยู่
ไม่อยากนึกสภาพเกียร์เกมา
ฮะ
เกียร์เกมาจะเป็นไงวะ
โอ้บ่ได้
เตี้ยคน เดี๋ยว ต้องยกแล้วไหม
ใช่พี่ประคองหัวหน่อย
ฮะ
ข้างบนเลย เดี๋ยวผมจะ
พี่ไกลเลย
นั่งท้าย
เดี๋ยว ยกอะไรยก
ยกหน้า ไปรอรับหน้าให้หน่อย จะยกล้อไป พี่ตู่ระวังนะ โอเค โอ้ แข็งเครื่อง พักเท้าบ่ได้ปะ
เออมันแคบ สองคนยกหลังเดี๋ยว ยกหลังตรงๆแล้วก็
พี่จับหน้าให้ผมยกท้าย
ยกท้ายสองคนเลย
ถึง
โอ้
เอ็ดดูโล
มันไม่ใช่
ต่อไปก่อน
จริงเหรอได้ไหม
เดี๋ยวค้างไว้ ค้างไว้ก่อนก็ได้ โอ้น้ำมันเบนซินแม่งซ่าเลย
หรือจะไปให้สุดเลยข้างบน มีแรงไหม
เดี๋ยวนะ
ไหวไหม
ใจเย็น ได้ยกอีกสองคันอยู่
ไม่มันไม่มีที่จอดมันต้องขึ้นมาหลบก่อน
เฮ้ย
ตรงแบนๆเนี่ย
มันเหม็นน้ำมันเพราะอะไรรู้ไหม ไอ้เกน้ำมันมันแตกซินมันนะ
เอาว่ายก ดันมาดัน
ฮึบ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
นับ
หนึ่งสอง
สิ มันเป็น ยกได้ไหม
หนึ่งสอง อย่างนี้
นับ
เดี๋ยวหายใจก่อน ฮะ
เอายัง
หนึ่งสอง โอ้
หาที่จอดดิ
ใส่เกียร์เนี่ย
เดี๋ยว
ใส่เกียร์เนี่ย
เก็บมานี่
ใส่เกียร์เนี่ย
อื่นยังมาไม่ได้
โอ้ บอกเลยครับ ใส่เกียร์หนึ่งไว้พี่ เกียร์ก็ได้ เป็นยังไงครับ
มึงจะเอากูลงใช่ไหม ลงไปนี่หมดกี่บาทวะ
พี่ตู่คำนวณแล้วนะครับ ไอ้เงินส่วนที่จะซ่อมไม่เกี่ยวกับพวกเรานะครับ
โอ้ย
ต่อไปเลิกครบเลย
ไม่กูกลับรถดีกว่า
ครับ
แล้วกูก็มาช่วยมันเอาลง
ที่ทำไมเบียร์มันอ่านว่าทางนี้ง่ายกว่าวะ
มันขึ้นข้างหรือเปล่า
มันขึ้นนี่เลยนี่
ทางนั้นมันง่ายกว่า
ตรงนี้มันทางเรียบมันเยอะกว่านี่ ของเรามันแคบไง
อันนี้มันล่องก้อนหินใหญ่เลย ของเขาก็ชุดขึ้นแล้วล่ะ
ของเขาเครื่องแรงไง
ปืดปืดออกแล้วนะ
โอ้ของเราไปชุดมาได้แล้ว น้ำมันผมแม่นหมดถังแล้วปะ
นี่ไง
Ct125 นะครับเจนใหม่นะครับ วันนี้เรามาทดสอบนะครับ
โอ้มันจะไหลชนรถพี่
ไหลบ่ โอเคเดี๋ยวลงแป๊บนึง
มันจะไหลชนรถพี่ไปไหม
ไม่ไหลหรอปืดมาเลยพี่
ซื้อมาเลยรถแกไม่เป็นไรหรอกซื้อใหม่ พี่หักตรงดิ
โอ้ยมันเป็น เดี๋ยว
ยกหน้าขึ้น เปิดหน้าขึ้นยกเอามือยกหน้าขึ้นด้วย
เฮ้ยไม่ขึ้นเว้ย
เกียร์คัดไว้แล้วปล่อยด่วนเลยพี่
ได้ไหม
บอกขึ้น
บอกขึ้นบอกเดี๋ยวลงไปดัน โอ้ยฮอนด้าแท้อีกแล้วนี่ฮอนด้าแท้นี่
หางปลาเข้าไปแล้ว แสดงว่ารอถ่ายพวกคันเกียร์หลุดใช่ไหม
<laughs>
ขึ้นตรงนี้เลย
ตรงเลยตรงเลย เบาๆ ถอยก่อน ถอยพี่คาบเลย มันจะได้ไม่เสียกำลังพี่คาบเลย เดี๋ยวผมจะยกท้ายให้
แม่นวะ เอาหนึ่งสอง
แล้วก็ลอยตัว
เดี๋ยว หาหินใส่ได้ปะ
ยกหน้าพี่ยกหน้าขึ้น
โอ้เจ็บข้อมือเลย
ค่อยๆไต่ไป เออรอก่อน
เดี๋ยว
โอ้ เบาๆเบาๆเบาๆเบา
ระวังโดนหินปั่นก่อน
ๆมันจะถือใครเหรอ
อันนี้
โอ้
เอาบ่
เดี๋ยว หาอะไรยัง
มาแล้ว
โอเค3 2เบาๆเดี๋ยว
เดี๋ยว
ค่อยๆยับ
เบื่อจริงมากับยูทูบเบอร์ดิ
<laughs>
เอาเลยวะ
โอเค ขึ้นมาก่อน กำเบรกค้างไว้
นายก
โอ้
ยังไม่ล้มครับใจเย็น
ไหน
หางปลาหลุดเฉยๆ
หางปลาหลุดเฉย
ไปยกหน้า
เดี๋ยว ให้มันชิดนี่ก่อนไหม ค่อยยกใกล้ๆ
ดูดิ
นะ
ติดเลยติด
เอาไว้ปั่นป่ะ
ใช่
ห่วย โอ้
โอ้ย
เบาๆ
ต้องยกอ่ะ พี่ตู่กำเบรกไว้แรงๆหน่อย
ไม่ต้องกำล้อหน้าเด้อ
กำหน้าหน่อยละ
กำหน้ากำแล้ว
เอายัง
กำแล้ว
กิ้งพี่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ค้าง
กัน
พี่ตู่ลงก่อน
หาไม่ถึง
โอเค
เดี๋ยว
อย่าบังเร่งใส่พี่ไปนะ
ปล่อยพี่ไปเลย
ขี่ขึ้นเลย
มาเมื่อกี้ยังยก ยิงเลย
ดับก่อนพี่ดับก่อน
เดี๋ยวก่อนพักก่อน
ดับก่อน
โอ้ กูตายตายตายกูตาย
คอนเทนต์แห่งชาติ
เป็นไงเป็นไง
โอ้โห
ยังไม่พัง
โอ้
บอกเลยว่าพี่ผ่านจุดนี้ไปได้
พี่ก็จะเจออีก
ชีวิตพี่จะมีความสุขมากกว่านี้
ไม่รู้
พี่ได้ปลดล็อก skill การ ขี่รถเที่ยวของรถ
อย่างน้อยเขาก็ยังเดินมาช่วยเราไม่ได้ให้เราขึ้นคนเดียว
โอ้โห
อ้วน ถ้าพี่บอกมาจะมาไหม
ฮะ
ถ้าพี่มาจะมากันสองคนเลย
บ่เลี้ยว
โอ้ยกี่ไรวะ
จะขึ้นมายังไงเนาะก็พาขี่เล่นทางหลักกูเลย
โอ้ย
ทริปต่อไปต้องเก็บเงินประกันนะครับทุกคนไว้ซ่อมรถ คนที่รถพังนะครับ
กองกลางเลยไหมเนี่ย
YouTube ดูหน้าสองคนนี้ไว้นะครับ
เราไม่มีพิษภัย พี่ต้องเร่ง อึบ โอ้ <laughs> กาจะเอาเขามาเชือดวะ
เชื่อเจ้าของกัน
โอ้ยชิวเกิน
โอ้ยคุณ
รถไทเกอร์รถดีๆ
เดี๋ยวต้องยกพี่
มันโดนเถาวัลย์ โอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โห
แตกแตกแตก
โอ้ยขึ้นได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ
ต้องยกก่อน
พักเท้า
พี่ตู่ยกหน้าดีกว่าเดี๋ยวผมยกท้าย
โอ้ชิวเกินเดี๋ยว ยกคนละข้าง
พี่ตู่จับรถ พี่ตู่จับรถเลย เดี๋ยวผมยก
ต้องดับอ่ะใช่
เดี๋ยว
เออ
โอ้โหโทษ
เอาไงให้
อ๋อเนี่ยโคตรแรง ไปจะซื้อมาขี่แล้ววะ
ไม่ได้ช่วยเลย ของจริงอ่ะ
กิ้ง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 แล้วหน้าพี่ให้ผมกิ้งให้หรือพี่จะไปคลอง
ทั้งยกทั้งกิ้งใช่ไหม
ติดเบรก หนึ่งสอง
โอ้
เดี๋ยวยกมาสิ
เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันติดเกียร์พี่
หัวมันขึ้นมาทางนี้ เดี๋ยวนะ
ขี่เลยนี่ โอ้รถแม่งดีเกินอ่ะ โอ้ โอ้ยมาเมื่อยเด้อ
โดดขึ้นเลย โดดแบบเมื่อกี้
ไม่มันมีอันเนี้ย ถ้ามันไม่มีผมจะโดดอยู่
<laughs> เอานานแท้
เอา ยังไม่ได้ออกแรงเลยนี่
โอ้ยไม่ออกแรงเลย
ไป
โอ้รถดีเกิน
เดี๋ยวนะ
กิ้งไปพี่หมุนกิ้งไป
เดี๋ยว
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้โห สุดยอดครับ
ได้ถ่ายไหม
ถ่ายไว้อยู่ ป้าเที่ยงขี่ดีโพด
อ๋อมันมีคันเนาะ
ไทเกอร์เนาะ
ปานรถวิบากเว้ย
ลูก5 4 ครึ่งเนาะ <laughs> จะไปเชือดเขาแล้วครับ
โอ้ย
ดีไม่ให้เรา
<laughs>